คักขนาดเลย คือแบบงามเนาะแล้วก็มีลอดอุโมงค์สวนดอกไม้พร้อม เดี๋ยวสิพามาโตนน้ำกัน สบายดีทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องพุดทะสอน Channel ตอนนี้น้องต้องพาทุกคนนั้นข้ามของมาที่ฝั่งไทยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิพามาเลาะมาเที่ยวกันเนาะ เห็น เอฟ ซี หลายคนบอกว่าโอ้ยอยากเห็นพุดทะสอนมาเที่ยวไทย มาตามคำเรียกร้องแล้วนะพี่น้องเนาะ ซึ่งบ่อนที่น้องอยู่นั่นก็คือ See Star and Forest Resort เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งบ่อนนี้นี่ก็เป็นอีกบ่อนหนึ่งจุดหนึ่งเนาะที่แบบโด่งดังทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยแหละเนาะ แล้วก็ดีใจวันนี้เนาะได้มีโอกาสมา และพิเศษกว่าหั้นเนาะน้องก็จะพาทุกคนนั้น มานอนอยู่นี่คืนหนึ่งพร้อม เพราะว่าได้ยินเพิ่นบอกมาว่าเนาะแขกทุกคนที่แบบมาพักอยู่นี่อะนะ นอกจากจะได้ชมวิวทิวทัศน์อหย่างต่างๆ แล้วเนาะแล้วก็สามารถเล่นกิจกรรม
ได้แบบเต็มที่เลย มีเวลาให้แก่ตัวเองได้มาพักผ่อน
เป็นอีกหนึ่งที่โดดเด่นและก็เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือนี่เลยเนาะ เครื่องบินเนาะยนต์ <laughs> มันน้องเอิญยนต์พี่น้องเนาะโอ๊ยต้องแก้ก่อนว่าเครื่องบินเนาะพี่น้องเนาะเออ อันนี้ก็คือห้องที่เราพักมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
มานำน้องเข้ามาเลย ห้องนี้ก็คือห้องเนปจูนพี่น้องกว้างใหญ่แล้วก็มีของใช้นะถือว่าครบเลยเนาะ ห้องนี้หันก็จะติดสระลอยน้ำเด็กน้อย มุมถ่ายรูปนี่ก็คือหลายคัก แล้วก็จะพามาอีกห้องหนึ่งเนาะ ห้องนี้บอกเลยว่าเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ นั่นก็คือ Galaxy วี ไอ พี เพราะว่าตัวนี้มีถึงสองห้องนอนสองห้องน้ำ เพราะจะมีสระลอยน้ำแยก แล้วก็มีสระลอยน้ำอีกชั้นหนึ่งอยู่ทางด้านลุ่มเนาะ สามารถเลือกเล่นได้เลย ห้องนี้หั้นนะบอกเลยว่าเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ ของใช้ถือว่าครบอำนวยความสะดวกได้แบบเต็มที่
แล้วก็มักอันนี้ คือแบบเขาจะมีระเบียงส่วนตัว ใครออกไปก็จะเห็นวิวพี่น้อง มีบ่อนนั่งเล่นอยู่เออห้องนี้คักเว้ย แบบครอบครัวใหญ่สิเนาะ พาแม่ตู้พ่อตู้มา พาชุดวดอน พาอีพ่ออีแม่มาสิเนาะ ขนมานอนจั่งซี้เนาะ ห้องติดๆกันคือสิม่วน <laughs> อ้อห้องบักใหญ่เลยไปปะเดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้ำทางด้านหลังก่อน ในนี้เพิ่นก็จะแยกเป็นโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกเนาะพี่น้องเนาะ แบบนี้เลย อุ้ย พี่น้องมาสะดุดตากับวันนี้ ชักโครกมีไฟ <laughs> เขาเจ้าอั่นกดปุ่มอยู่ไสวะ อ๋อ อยู่นี่ ระบบคลิกหวะ โอ้ สบายกว่านี้บ่มีอีกแล้วเนาะ แล้วก็ไฟตัวนี้เพิ่นบอกว่าเป็นเลเซอร์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ป้าพี่น้องตอนนี้ก็แดดอ่อนลงแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นยนต์กันเนาะพี่น้องนำน้องมาเลยเนาะซึ่งบ่นี้นี่กะน้องขี่รถมากับบ่ไกลเนาะพี่น้องเนาะจากเวียงจันทน์มาฮอดนี่ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงหรือว่าร้อยปลายกิโลเองเนาะพี่น้องเนาะ คันเป็นช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะแบบพี่น้องทางทางบ้านเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวอิหยังนี่ก็มาเที่ยวนี่หลายเลยเนาะคือครั้งก่อนนี่ป้ากับหลานเพิ่นก็หากันมาเสียดายเนาะเทื่อแล้วนี่น้องบ่ทันได้มาซ้ำเนาะอืมอยู่นี่มีร้านอาหารได้ยินว่าตอนแลงนี่จะมีอ่าการแสดงโฟล์กซองการขึ้นมาที่โตเครื่องยนต์เนาะพี่น้องเนาะได้ยินมาว่าอ่าไผที่แบบมาพักอยู่นี่ก็สามารถขึ้นมาได้เลยเนาะแล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่แบบบ่ได้มาพักเนาะก็สามารถขึ้นมาได้เนาะเพิ่นจะมีบัตรจำหน่ายให้สองร้อยบาท ในนี้หั้นก็สามารถแลกเป็นอาหารและก็เครื่องดื่ม ตอนนี้ก็เข้ามาทางด้านในโซนเอ่อสั่งอาหารกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเราสิกินหยังดี สวัสดีค่ะอ่าเป็นลูกค้ามาพัก
ห้องพักจะเป็นเข้าฟรีอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ แนะนำเป็นเครื่องดื่มตัวไหนดีคะ
ถ้าแนะนำจะมีกาแฟส้มค่ะ แล้วก็เป็นมัทฉะเฟรปเป้ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าเป็นลูกค้าที่แบบเขาอั่นขึ้นมานี่สองร้อยบาทจะได้อะไรบ้างคะ
ได้เครื่องดื่มหนึ่งแล้วก็ขนมหนึ่งอย่างค่ะ แต่ว่าถ้าขนมหนึ่งอย่างไม่รับก็จะได้เป็นซูชิหกชิ้นค่ะ
อ๋อค่ะโดยตอนนี้ก็ได้มาแล้ว เป็นมัทฉะสีเขียวเนาะทุกท่านเชิญขึ้นเครื่องบินได้แล้วค่ะ กัปตันสิพาไป จับมาสิบ่ตอนนี้น้องยางมาที่โซนของปีกยนต์เนาะพี่น้องเนาะคือมุมตัวนี้คือแบบเขียวและทุ่มเลยเนาะแล้วก็จะมีวิวงามๆให้เรานั้นได้แนมได้ชมพร้อมเนาะพี่น้องเนาะนี่กว้างขวางอาดลาดเลย แล้วก็สิพามาเบิ่งบักบักองุ่นพี่น้อง ของแท้หรือของปลอมเนี่ยมันคือนิ่มนะนี่ จิบจิบจิบอุ้ยเขาเจ้าสร้างเฮ็ดคือเนาะมันเป็นนิ่มๆไปพี่น้องเดี๋ยวกินน้ำอย่างแล้วแล้วเราก็จะไปขี่รถไปเล่นกิจกรรมอยู่ด้านลุ่มกันตื่มเนาะไปนำน้องลงมาเลย มาพี่น้องตอนนี้เนาะมาพบกับสาวลาวพร้อมนี้เพิ่นมาเที่ยวเอ้ยชื่อหยังจ๊ะ
อ่า ชื่อน้อย
เอ้ยน้อยอันนี้เด้
น้องเฟิร์น
อันนี้ลูกครึ่งได้เนี่ย
ลูกครึ่ง ลูกครึ่ง ลูกครึ่งไทยลาว
เออลูกครึ่งไทยลาว ปกติเอ้ยเป็นคนแถวนี้บ่มามาอยู่นี่บ่
บ่ อยู่เวียงจันทน์
อยู่เวียงจันทน์อันนี้เดสนา
แม่นแหละ
เราอยู่อุดร
คือมานี่อันได้รูปหลายแล้วบ่
ก็เกือบ ๆ ร้อยแล้วเนาะ
<laughs> คือมุมถ่ายรูปเพิ่นงามแล้วก็มีหลายบ่อนเนาะ
แม่น
อืม
แม่น
มีอีกบ่อนใดบ่ที่ว่าเอ้ยยังบ่ทันได้ไปกับน้องยังบ่ได้ไป
ยัง ยังบ่ได้ขับรถลงไปข้างล่างนู่น
อ้าวมันมีอิหยังอยู่หั้น
สวนดอกไม้
เออ สวนดอกไม้
อ๋อ
ศูนย์รวมสวนดอกไม้
เห็นเขาเจ้าว่างามอยู่เดะ
แม่นบ่มาจักเทื่อแล้ว
ครั้งแรก
ครั้งแรกโดย
อืมโดยเที่ยวม่วนๆเด้อโดย
ตอนแรกเขาก็ลองเบิ่งอยู่ แม่นบ่น้อ <chuckles>
เป็นหยังเป็นหยังคือว่าซั้นเคยเห็นกันบ่
แม่นหนู ใน ไอ จี TikTok เลื่อนผ่านดู เขาก็เลยกดกด
อืม เออฝากติดตามเด้อช่องน้องพุทธสอนสาวลาวใต้นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยสิพามาขี่รถไฟปูนๆกันเนาะพี่น้องปูนๆชะกะชะกะปูนๆไผแบบเอ่อมาเที่ยวแบบอยากมานั่งเล่นแบบซี้ก็ได้เนาะโบกี้หนึ่งนั่งได้สี่คนหนึ่งร้อยบาทอืมไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมสวนดอกไม้กันเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตอนนี้กำลังเข้าซองน้อยๆนี่แล้ว ว้าว อันนี้ต้นนี้อย่างว่างามขนาดเลยอ่ะ โอ้ นี่ได้ใกล้ชิดกับดอกไม้พร้อมเนอะ
เป็นช่วงเวลาดีๆเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ See Star and Forest Resort เพิ่นมีกิจกรรมหลากหลายเนาะทั้ง outdoor แล้วก็ indoor สามารถหลิ้นได้ทุกเพศทุกวัยเลย แม้กระทั่งแบบเด็กน้อยจนฮอดผู้ใหญ่เนาะก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขกับครอบครัวเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นการขี่รถเนาะซึ่งรถอันนี้นี่ก็มีหลากหลายประเภทเนาะนอกจากนี้ยังมีรถจกให้เรานั้นได้ขับหลิ้นนำหรือว่าไผที่มักความหวาดเสียวต้องแม่นคันนี้เลย และเด็กน้อยเนาะถูกใจแรงนั่นก็คือจุดนี้บอกเลยว่าหลิ้นได้เพลินๆไปเลย
ตอนนี้หาก็ออกมาจากสวนดอกไม้เนาะพี่น้องว้าวคักขนาดเลย คือแบบ งามเนาะแล้วก็มีลอดอุโมงค์สวนดอกไม้พร้อมถือว่าคุ้มค่าเนาะพี่น้องเนาะม่วนหลายนี่ กลับมาได้รอยยิ้มได้เสียงหัวมาพร้อมได้รูปงามๆมาพร้อมสำหรับลูกค้าที่ว่ามาพักในที่นี่เนาะเพิ่นก็จะมีคูปองให้สองใบเนาะสามารถเลือกลิ้นได้เลยเนาะหนึ่งคูปองต่อรถหนึ่งคันเด้อพี่น้องเด้อใช้ไปแล้วหนึ่งคูปองหรือว่าอยากขี่รถกอล์ฟคันใหญ่ตัวนั้นก็ได้เนาะใช้สองบัตรนี้เลยไปเดี๋ยวไปขี่คันนี้ดีกว่าไปพี่น้องตอนนี้ก็พร้อมแล้ว Let's go วู้ ตอนแลงๆแบบซี่อากาศโคตรดีเลยเนาะแล้วก็ชมแบบ วิวตะเวนตกดินเนาะ sunset นำกันเนาะอยู่ที่สกลนครเนาะพี่น้องเนาะเมื่อกี้นี่ไปขี่รถไฟมาแล้วชมสวนดอกไม้อีกบ่อหนึ่งมาแล้วเนาะแต่ว่านี่ก็สิพาไปอีกหนึ่งบ่อเนาะพี่น้องเนาะโดยการขี่รถคันนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะวู้ อุ้ยแรงมาแล้วเย็นๆนะพี่น้องเนาะโอ้ยงามเว้ยดอกไม้สีเหลืองๆนะนก ทางเพิ่นก็กว้างๆเนาะสบายต่อการขับขี่ วู้ แต่ละจุดแต่ละบ่อนเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเราขี่มานี่นอกจากดอกไม้งามๆวิวงามๆแบบนี้แล้วเนาะก็ยังมีแบบ เป็นโยนบ่เนาะแล้วก็จะเป็นสวนดอกไม้ที่แบบมีสีสันที่แตกต่างเนาะว่าจะเป็นสีบอกสีบัวมีต้นไม้แล้วก็มีรถที่สามารถออกดอกไม้ได้พร้อมเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขี่กายเมื่อกี้นี่ก็สิเห็นรถไฟเนาะที่เราสวนทางกันเนาะพี่น้องเนาะเออแบบครอบครัวมาแบบครอบครัวฟีลครอบครัวหมู่เพื่อนแบบซี้เนาะโคตรฟินเลยเนาะได้พาลูกพาหลานได้มาใช้เวลานำกันเนาะเป็นกิจกรรมร่วมกันเนาะสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขเนาะพี่น้องเนาะก็เริ่มหิวข้าวแล้วเนาะตะเว็นตกดินแล้วค่อยค่ำยามแลงแบบซี้เนาะเดี๋ยวเราก็สิไปอ่าไปซอกกินข้าวกันตื่มเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้คือผู้งามกว่า ในทีทีวีเด้อ
<laughs> สวัสดีค่ะสำบายดี
แม่มาแม่ สบายดีครับ มาได้จักมื้อแล้ว
หากะมา
อ๋
พอกลับมา
แม่นเอื้อยอ้ายเด๋
อ ครับ
เป็นคนเอ
คนแถวนี้แหละ
คนแถวนี้จ้ะ
อ๋อมาเที่ยวนี่ดุบ่คะนี่
อ่ะครับแล้วแต่โอกาสแหละครับ
เอาถ่ายก่อนพ่อน้อง
อ่าขอถ่ายรูป ขอบคุณหลายๆเด้ออยู่ดีมี
เป็นแฟนคลับเป็นแฟน
ขอบคุณค่ะอยู่ดีมีแรง
แฮงลูกหลานอยู่ดีมีแฮงครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
โชคดีค่ะ ค่ะ
อยากให้เธอจำให้ดี อยู่กับเวลานี้ให้ยาวนาน เพื่อเกิดดีๆที่มีข้างอีกแล้วไม่มีคืนวัน
มื้อนี้เนาะเราได้กินซาบูแบบ ของฟรีของแถมเลยเนาะพอดีว่าทางที่พักเนาะสำหรับลูกค้าทุกคนที่ว่าจองแล้วก็ชำระเงินเนาะตั้งแต่มื้อนี้จนถึงท้ายเดือนสองอะนะเพิ่นจัดให้เลยเนาะเป็นเซตซาบูเซตใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห นอกจากซาบูแล้วเขายังสั่งอาหารอื่นมากินอีกนำเนาะตอนนี้ก็คือแบบ
เธอ ก็ไป ฉันยังเสียดาย
สั่งตอนหิวอาหารหลายอย่างเลย <laughs> เราจะมาเริ่มกันเลย
เธอทำให้ฉัน
นี
หัว่เราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิตที่มีความหมายตายทั้งเป็น
โอ้โหว่าจะไหนสิกินเบิดขึ้นมาหลายแท้
ฉันมันไม่ดีตรงไหน
ต้มยำกุ้งพี่น้องนี่เลยใส่บักพร้าวอ่อนน้ำ สุดยอดเลยอืม อืม หอมกุ้งแห้ง อืม รสชาติแบบนี้แหละที่อยากกิน ปลาหมึกทอด อุ้ยอายดิผู้สาวกินคำใหญ่แท้ อิ่มเรียบร้อยแล้วเนาะสมสายอีโพอีแม่เพิ่นกินข้าวทานนี่ลูกน้อยผู้บ่าวผู้สาวก็มาเล่นตัวนี้นี่ก็ได้เนาะถือว่ามื้อนี้นี่ สุดยอดหลายเนาะได้มาเที่ยวนี่หมดมื้อเลยเนาะแล้วสิได้ขอโตเข้าพักก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นสิไปไสหรือว่ามีกิจกรรมใดนั้นก็ ขอฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
Good morning สบายดีตอนเช้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าที่สดใสเนาะ พามาชมวิวทิวทัศน์บ่อนที่พักเนาะพี่น้อง นี่เลย คือตื่นมาเนาะ เหลียวเห็นน้ำแบบซี้เลยเนาะ แล้วก็มีน้องๆตอนนี้เพิ่นมาเล่นน้ำกันแล้วเนาะ แต่เรายังหนาวอยู่ <laughs> โอ้ย สมเพิ่นว่าเนาะ สิบปีอาบน้ำบ่รู้หนาว ซาวปีลมสาวบ่รู้เบื่อ ว่าซั้น อันนี้ก็คือห้องที่น้องนอนเนาะ ห้องนี้ก็จะติดกับบอนเด็กน้อยขี่รถเล่นเลย แล้วก็ติดกับรถยนต์ แล้วก็ร้านอาหารนี่เลย มื้อนี้ฟ้าเปิดขนาดพี่น้องเห็นบ่ ท้องฟ้าสวยงาม สีฟ้า มีเมฆสีขาวลอยอะลองลอยอะลองเนาะ นี่ ท้องฟ้าสวยงามมาก สวยงามหลายๆเด้อ อืม แถวนี้นี่ก็คือสิมันเลิกแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าอยู่โซนกลางพี่น้องตัวนี้ ว้าว มีน้ำพุพร้อม อ่างน้ำเพิ่นสะอาดอีหลีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ บ่มีใบไม้เหี่ยใส่แล้วก็น้ำใสใส อืม แล้วอยู่นี่เพิ่นก็ยังมีบ่อนออกกำลังกายพร้อมเนาะ มียิมให้พร้อม ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเก้าโมงแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งเนาะว่ามื้อนี้เราสิได้กินหยังเนาะ มา มาทานนี้เลยดีกว่า อืม มีไข่ดาว อืม ถือว่ามีอาหารต่างประเทศเนาะ โอ้ หลากหลายอย่าง ไส้กงไส้กรอก หมูทอด มันทอด อันนี้มีหยังเนาะ อ๋อ มีสปาเกตตีด้วย ซึ่งเรามาพักอยู่นี่เนาะ เพิ่นก็จะมีอาหารเช้าให้เนาะ ก็เลยแบบพาทุกคนได้มาเลาะกินนำกันเลย อันนี้ข้าวจี่ <laughs> แม่นบ่ เอิ้นคือกันบ่ ข้าวจี่ เราต้องได้ปิ้งเดะเนาะ ปิ้งไว้จักสองอันนะ อืม หอม อากาศร้อนๆกินยามอุ่นๆจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว ขนมตาล อ๋อ แล้วก็ได้ยินมาว่าเพิ่นมีซูชินำ มาเบิ่งมาเบิ่ง อืม มีหลากหลายหน้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เดี๋ยวเราสิมาสายเฮลทีหน่อยหนึ่งเนาะ เพิ่นมีหลายอย่างเลย เดี๋ยวกินเป็นกาแฟดำเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้ก็เลือกมาได้แล้วสามอย่างเนาะพี่น้องเนาะ โอ๊ย คือแบบก็ถือว่าครบเลยเนาะ อาหารหลากหลายนานาชนิดเนาะ แล้วก็มีทั้งอาหารไทย อาหารต่างประเทศเนาะ แล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นนำได้ซูซอกซูชิเนาะ มื้อนี้ก็สิมา healthy ผสมผสานเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาเป็นอันสลัดแล้วก็ใส่หมูทอดนำ <laughs> แล้วก็ขอบใจทุกคนเด้อที่ให้การต้อนรับเนาะ แบบคันสิว่าไปแล้วเนาะ น้องก็บ่ได้มาเที่ยวไทยโดนโดนแล้วเดะเนาะพี่น้องเนาะ เห็นพี่ๆก็คอมเมนต์มาน้องก็อยากมาอยู่เนาะ แล้วก็แบบเออ ตอนนี้ก็เก็บเงิน ถอนเงินได้แล้วเนาะ แล้วก็มา คือตอนนี้หั้นเรตเงินก็ดีขึ้นหลายแล้วได หนึ่งพัน บาทหั้นได้ หกแสนสามสิบพัน เนาะ มานี่ก็รู้สึกว่าดีดี บรรยากาศดี วิวดี มีกิจกรรมหลากหลายดีเนาะ เพราะว่าอยู่นี่มันก็บ่ได้ไกลจากขัวมิตรภาพเวียงจันทน์เนาะ น้องมาหั้นประมาณสองชั่วโมง เพราะว่าเราขี่ช้าค่อยๆมา ระยะทางก็ร้อยกว่า ร้อย ร้อยปลายกิโลเนาะ จากส้นขัวหนองคายมาฮอดนี่ แล้วพี่น้องทางบ้านเดะ พากันได้มาแล้วหรือยังเนาะ เออ ก่อนหน้านี้ก็เห็นแต่พี่น้องทางบ้านเนาะ ทางฝั่งลาวเพิ่นเอาลง ทางฝั่งไทยเพิ่นเอาลง เห็นแล้วก็โอ๊ย เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดงามเนาะ โดยเฉพาะมาเที่ยวยาม ยามหนาวซี้เนาะ มันได้แบบได้เลาะเล่น outdoor แบบสะดวกสบาย แล้วก็แบบได้ซึมซับกับบรรยากาศ วิวงามๆ กิจกรรมหลากหลายแบบนี้เนาะ กินข้าวต่อกันนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาสิได้กลับบ้านกันแล้วเนาะ เดี๋ยวสิโทรบอกอ่าเขาเจ้ามารับเราก่อนเนาะ เพราะว่าเครื่องสัมภาระเรานี่ก็หลาย นี่ เดี๋ยวเอิ้นเพิ่นก่อนเด้อ กดศูนย์ สวัสดีค่ะ พอดีว่าจะเช็คเอาท์ห้อง ห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อย อืม เดี๋ยวก็สิได้เก็บเครื่องเก็บของตื่มก่อน เช็กข้าวของว่าขาดเหลืออิหยังเนาะ อยู่นี่นี่เพิ่นก็มีโทรศัพท์ให้สามารถแบบโทรเอิ้นได้เนาะ บ่ว่าจะให้รถมารับบ่หรือว่าสั่งเอาหอกอาหารมากินประมาณนี้เนาะ เช็กเอาต์กัน สวัสดีค่ะ
ครับเช็คเอาท์ไหมครับ
เช็กเอาต์ค่ะ
เดี๋ยวรอแม่บ้านเช็คห้องสักครู่เผื่อลูกค้าลืมอะไรในห้องพักนะครับ
เช็กเอาต์เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถึงเวลาก็ต้องได้กลับแล้วเนาะ อา เป็นสองมื้อหนึ่งคืนที่มีความสุขขนาดเลยเนาะ เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นมีกิจกรรมหลากหลายเนาะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลย แล้วก็เหมาะที่สุดก็คือสำหรับครอบครัวเนาะ ได้มาเห็นแบบนี้แล้วนี่น้องก็อยากเอาครอบครัวมาเล่นมาเที่ยวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มีโอกาสทางหน้านี่ต้องเอามาให้ได้อย่างแน่นอน เออ แล้วพี่น้องทางบ้านเดะแม่นไผเคยมากันแล้วหรือยังเนาะ เออ เดี๋ยวมาฮอบหน้ามาเจอกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับไผอยากมาเที่ยวคือน้องเนาะก็สามารถมาได้เด้อเนาะ search ใส่ Google Maps หรือว่า Facebook ก็ได้เนาะ พิมพ์ไปคำว่า See Star and Forest Resort คาเฟ่เครื่องบินเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าคาเฟ่ยนต์เนาะ บ้านน้องเอิ้นคาเฟ่ยนต์พี่น้องเอ้ย แล้วก็จะเห็นเลยเนาะสำหรับใครที่แบบเอออยากมาพักสามารถติดต่อทางเพจเพิ่นได้เนาะหรือว่า LINE เนาะเดี๋ยวขึ้นให้ทางด้านเทิงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องเองก็สิได้ขอตัวออกไปก่อนแล้วเด้อพี่น้องเด้ออยากให้น้องนั้นไปเที่ยวไสหรือว่าไปบ่อนใดตื่มก็คอมเมนต์มาได้เลย ตอนนี้ต้องขอตัวไปแล้วแล้วนะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่